อันผู้ใดกินดองก็ว่า
อายุ
ฮะ
อายุ ยกเราบ่เรา นี่ไหนพิเศษด้วยเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อเราพี่เราน้องได้ไหมล่ะเนาะ
บอกอากิว่ากิน
เตาอยู่นี่ก็บ่อย่างอุบา
แค่กินเองใจเองเงิน ม้วนๆกันคือเก่าละ
ต่างกันหมดเลยผู้นึง
กำซาดเนาะมาบอกไป บอกพี่น้องบอกพี่น้อง
จุนี่
ก็บ่เราพี่เราน้องเนาะ
จับตัวเฮ้ยเอาเร็ว
อ้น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 
รอไม่เอา
เอาให้พวก
เฮ้ยเอาดีนำ
กินได้กินดีได้ขึ้นบ่ออกการก็ได้
วันวุ่นวุ่น ของงานเปิดซองแคมป์ป่า
ให้เอา ตานไฟใส่เหล่า
เอา เรายังชีหวานอยู่นี่ ว่าไปอีกละ
เราต้องให้
เราว่างสามหมอตอนแล้ววัน
เอาวังสามหมอวัน มาเด้อขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง มาเปิดซอง สมทบทุน ซื้อที่ดินถวายวัด ซอยเนี่ยก้อยเนี่ยไว้ทาแล้ว แคมปาเด้อขอเรียนเชิญสุคน
ซื้อรถไถให้แคมป้าแคมรถไถห้างหมดแล้ว
โอ้ รถไถมีหลายคันแล้ว
กระทิ้นให้ลูกพี่ป่ะ กระทิ้นซื้อ อะไรลูกพี่ป่ะ
คนรอนี่ ขนาดซอยเนี่ยก็ยังรอ
รุ่นหาท้องหน่อย
อะไรเนี่ยกันนี่
เอาแยกไว้ก็ได้มันหลายพูดหล่น
รุ่นหาสองรุ่นหาสอง รุ่นหาสองหาเก่าอ่ะ
ไกลๆมาด้วย
ตีเก้า
ก้อยอะไร ใครบอก
นี่จะบอกนี่ต้องหันไปไง
ท่านประธานเนาะ
เดี๋ยวเอาลูกกับเมียแล้ว
กำลังจัดเตรียมเนี่ยอยากเนี่ยกินไว้ทาพี่น้อง
ซอยทำไม
เอาเราพี่เราน้องได้ไหมล่ะเอา
มาเด้อ สายอุบลเด้อป้าอุบลมานี่
ว่าได้ไหม
ป้าอุบล ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อที่
แคมปาแคมปา ปวด สายอุบล
สายอุบลมานี่สายอุบล เขมราชเขมราช
ว่า
สายเขมราช
ผาป่าเขมราช
อุบลเขมราช
เรียนตอนแจ้งมาสิ
ไฮโลเล่นซอดแจ้งอีก คาโกมาลำว่าได้ไหม
สายอุบลเขตเขมราช
เอามารับเล่น เล่น4 ชั่วโมงนะไฮโลเล่นสอดแจ้งครับผม
ก็เข่าท่าเลยวะ
กูกิน มันไม่เยอะได้หรอก
ทุกไปไหนอย่างอันนี้คือยัง
ซอย
เนี่ยมีเดียมมันเหนียวก็อย่าเฮ็ดให้มันแห้งแห้ง
ย่างแห้ง
มีเดียมเนาะ
อู้นี่มันเหนียว
เนื้อเหนียวมันเฮ็ดที่เหนียว
เอ้านี่มัน ไม่เยอะสิไม่ใหญ่สิ ทำนี่พอดีกี่
อันไปเมื่อกี้
มันต้องให้ตู้เนาะ
ไอ้สมุนเนี่ย
มันเหนียว
เอามันแมนบ่ล่ะ
ลูกย่อม
เฮ้ เมียสีดาดิ
เขาบ่กินไว้ไทยตะกล่องนี่ จ้างให้ลูกนะ
น้ำพวกใช่ไหม
เอาไป
มีอะไรซอยไหมลูกพี่ บอย อะไรมาซอยด้วยไม่ยัง
แล้วถ้าเขาอยู่คน
มีอะไรซอยไหม
เขารู้ว่าใครเป็นคนนะ
เปิดซองของแคมปา สายเขมราชอุบลราชธานี
เป็นคนเนี่ยเหรอ มันหลายคนเป็นคนแสบ
ผู้ลงคนก็สงสัยว่าแคมปามันอยู่ไสวะ
แน่นี่มันมีอย่าง
มีใน
อยู่กลางป่าล่ะ อยู่ทั้งอันอาจารอนบุละ
ก็ได้ต่อไปเรื่อย ลำโพงเจ้า ถามพี่เหรอ
ลำโพง
เดี๋ยวลงไปเอาให้
เดี๋ยวให้คลิปเอา
เจ้ายกของเจ้าไปเลยต่อไปเลย
ต้มมาลงก่อน
เอ้านี่เนี่ยต้ม เอาจ้า
ลำโพงไข่
มา
อันนี้แผนกก้อย
ว่าไป
ทั้งนั้นแผนกย่างกำลังดังไฟย่าง
นั่นน่ะเตากระทะครับผมเตากระทะเตากระทะนะฮะเบิ่งเตากระทะด้วย
ทั้งนี้ขายยังครับ
หมูมีอย่างไรล่ะครับ
ขายยังนี่
ยักษ์เขาใส่มาย่างนี่คือ รอได้รอนะผมรอไม่ได้ก็ไปครับผมไม่งอครับ
ไปแล้วเครื่องเสียงเฮา
เนื้อ มักแค่ใส่ดีกับเกลือไป
เสียงไปแล้ว
ผมมาเตรียมของแก้ม
เอาไปไหนน่ะ
หนาวปิด
เอาไปที่ซับนี่
แฮนยังก่อว่า
มาปิดครับพี่น้อง
หัวเป็ด มีถึงเนี่ยถึงเป็ด
โอ้สนุกเจ้าจะกันประตูทำนี่เอาไปอยู่ดอก
ย่างหัวเป็ด
ดี
ย่างเนื้อลาบ
เดี๋ยว มันต้องมัดอีกหลายอยู่แต่ที่ไหนคอยเฮ็ดนะ
โอ้น้องลุงเขาอยู่ว่ะ
ฝนมันแม่เลยเดี๋ยวบานจุด
ล้างมือบ่ล่ะ
นะครับ
โอ้ว่าได้ไหม กำลังคึกคืนเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
ครับผมนี่งานบุญครับนี่
งานบุญทั้งใด
วันครับผ้าป่าทาง อุบลอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีครับมาเอาบุญกันด้วยครับพี่น้อง
ว่าได้ไหม อันเมนูมีหยังแหน่มื้อนี่
บ่ได้นอนดอกไปกินอยู่หุ่นแหม่
เมนูมื้อนี้มี ย่างเนื้อ
บ่ขยะ
เออ
ลาบเนื้อแล้วก็ ลาบเป็ดครับผม
ว้าย
นอนนี่ไอ้นั่นบอกหัวเต๊กมาแล้วบอกหวาง
บ่ขยะ
นอนก็เมียว
นั่นบอกขยะพอดีล่ะ เนาะ บ่ได้อันอยู่บ้าน
ไก่อยู่ใส่วะ ไก่มักไว้
ไก่อยู่ในตู้เย็นบอกบรรยากาศแล้ว รถยกอันนี้ไปให้พี่นะเดี๋ยว
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะเนาะ เดี๋ยวบัตรเปิดช่องเดี๋ยวสิ อัปเดตสู่ฟัง อันนี้ซอยจุ
มามักไว้ว่านี่นะ
มันหยังนี่
ไก่ครับไก่บ่โค้งไก่เนี่ยตัวไก่คักๆเนี่ยมักแล้ว
ตัวนะที่ไร
10
ไม่เยอะหรอกลูกค้าเยอะ
เกี่ยวหยังเจ้าก็ค่อยขัง
แผนกย่างไก่
ไก่มีเกียบเด้อ
ไปเบิ่งซุ่มงานซุ่มกำลังจัดงานประดับประดาดอกไม้ เอ้ยเครื่องเสียงเข้ามาแล้ว โปรเจคเตอร์เข้ามาไปแบบนี้
ดูหนังกู
อ้าว ก็ให้ร้องเพลงนำแน่
ไปดูหนังกูดิ อ๋อเดี๋ยวต้องเปิดหนังกูดิ
อันนี้ท้องหลาง คนรอประจำแคมป์ เอา ดอกไม้คือบ่คือคนเนาะคนขึ้นรอก็ดอกไม้เหรอ ฮะ คนขึ้นรอก็ดอกไม้วะ บ้า กำลังจัดซุ่ม ท้องหลางคือเหตุคือเหรอ
คอนเทนต์อีกแล้วชีวิตมีคอนเทนต์เลยนี่
<laughs> อันนี้ป๊อปปี้ มีแต่ป๊อปบ๊อบปี้
ปีกันแหละ
<laughs>
แต่ไม่มีให้พี่ ไม่มีให้พี่
เก็บเชือกเก็บเชือก
ตั้งอกตั้งใจขนาด บ้า
หาฮือ
เออเข้าท่าเว้ย
งานไหมครับ
สวยสวยสวย เออเข้าใจเฮ็ดเว้ย
ทำหาเอาพี่
เออ ดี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 
ต้องทำมือใช่ไหมนี่ ต้องทำมือใช่ไหมนี่
โอ้บางอายเขาก็มาแล้วครับบางอายเราก็มา
บางไงบางไง
พาบางหลังเด้บางอาย
บางไอบางไอโอ้บางไอโอ้
<laughs>
ไอ้หลัง
เออ
ทำไมตัวหลังมึงทำไงเนี่ยอันนี้อันนี้นี่ ไปหลังตัว
มันดีเลยหลัง
นี่
ไปดูกันเลย ดูกัน ไปดูลองดู
อะไรน่ะ ปลูกกล้วย กำลังจัดซุ้ม ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล เรียนเชิญเด้อ
ไกลก็มา
คันอยู่ไกลมีค่ารถก็มา แต่ว่าบ่ไปส่งบ่ไปฮับเด้ <laughs>
มีบัญชีออนไลน์มาได้
ซุมื้อนี้มัน สแกนแล้วแม่นบ่ ยุคสแกน คอนวอยเขากำลังจัดเตรียม <laughs>